สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ TED Talk DSU Season ทู ค่ะ และหัวข้อในสัปดาห์นี้นะคะ คือเราคือใครค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเรื่องราวจากนางสาวอิงชนก มณีพงษ์และนางสาวเอื้ออังกูร เกียรติดิลกรัฐขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสาธิตศิลปากรทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอิงชนก มณีพงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองหรือจะเรียกว่าพี่อิงก็ได้นะคะ
ส่วนฉันนางสาวเอื้องกุล ดิลกรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเช่นกันค่ะ ปีที่สี่ทับสองเช่นกันค่ะขออภัยหรือจะเรียกสั้นๆว่าพี่เฟิร์นก็ได้นะคะพี่อิงคะวันนี้เรามาในหัวข้ออะไรนะคะ
โอเคค่ะ หัวข้อนี้นะคะ คือหัวข้อปัญหาระดับโลกปัญหาระดับชาติปัญหาโลกแตกอย่างมากค่ะ คือหัวข้อที่ชื่อว่าเราคือใคร แล้ววันนี้พี่เฟิร์นสนใจจะมาเป็นพิธีกรร่วมกันใช่ไหมคะ เราต้อง entertain น้องๆด้วยใช่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะว่าแต่เราคือใครพี่อิงคือใครพี่เฟิร์นเป็นใครแล้วเพื่อนๆทุกคนคือใครกันล่ะคะถ้าไม่รู้วันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินคำกล่าวนี้กันไหมคะ ที่กล่าวว่าสาเหตุที่ผู้คนส่วนมากนั้นไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองนี่คือใคร และมักจะตั้งคำถามอยู่เสมอว่าเรานั้นคือใครและสามารถทำอะไรได้ พี่เฟิร์นมีความคิดเห็นยังไงดีคะ
คำถามที่ว่าเราคือใครเป็นคำถามยอดฮิตในกลุ่มคนหมู่มากที่กำลังค้นหาตัวเองเพื่อนำทางไปยังหนทางในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะแต่ว่าการค้นหาตัวเองของกลุ่มคนเหล่านี้นั้นมักจะถูกเบี่ยงเบนได้ง่ายพี่เองรู้ไหมคะว่าทำไม
ไม่รู้เลยค่ะ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะ
ทุกคนรู้ไหมคะถ้าไม่รู้เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะบอกเองค่ะเพราะว่าในยุคสมัยนี้นั้นมีกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จมากมายทั้งอินฟลูเอนเซอร์ดาราหรือผู้ที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวต่างๆอย่างเช่นแบรนด์ Love Potion ในที่นี้มีใครรู้จักแบรนด์นี้ไหมคะยกมือหน่อยค่ะขอสูงๆค่ะโอ้ดูท่าว่าจะมีคนรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างมากเลยนะคะซึ่งแบรนด์ Love Potion นะคะเป็นแบรนด์เมคอัพและสกินแคร์ที่กำลังโด่งดังมากในโลกออนไลน์นะคะซึ่งอาชีพพวกนี้แหละค่ะที่ทำให้กลุ่มคนที่กำลังค้นหาตัวเองนั้นหันไปสนใจจนสูญเสียความเป็นตัวเองจนหมดค่ะ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราจะมีวิธียังไงบ้างล่ะคะที่ทำให้รู้ว่าเราคือใคร
นั่นก็คือการค้นหาตัวเองยังไงคะ นั่นแหละค่ะ อย่างที่แชมมาบราเธอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า จุดเริ่มต้นสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต นั่นก็คือการค้นหาตัวเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าการค้นหาตัวเองมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ถูกต้องค่ะ มันยาก เพราะว่าการเดินทางตามหาตัวตนของเรานั้น มันเป็นเส้นทางที่ต้องใช้เวลา แต่ว่าจะช้าหรือจะเร็วนั้น ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา และความเข้าใจในตัวเราเองค่ะ ที่พี่เฟิร์นพูดมาทั้งหมดนี้ เพื่อนๆทุกคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะรู้ว่ารู้จักเราตัวเองมากขึ้น เราจะค้นหาตัวเองอย่างไร วันนี้พี่อิงมีคำตอบให้ค่ะ
โอเคค่ะ โดยวิธีการง่ายๆสำหรับการค้นหาตัวเองนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบอะไร เราชอบอะไรในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นพวกสีสันหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆเนี่ยจะหมายถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้เรื่อยๆทำได้โดยไม่เบื่อ แม้ว่าจะไม่ได้รับผลตอบแทน แต่เราก็ยินดีที่จะทำสิ่งนั้น หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่มักจะโผล่ขึ้นมาอยู่ในบทสนทนาระหว่างเรากับเพื่อนก็ได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นพี่กับพี่เฟิร์นเนี่ยชอบเถียงกันเป็นประจำเลยค่ะ เถียงเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ ชีวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาคือการหาความถนัด ความถนัดในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงความสามารถในการรับรู้และการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคล ซึ่งจะแตกต่างกันไปในหลากหลายด้าน อย่างเช่น ด้านตรรกะ ด้านภาษา ด้านดนตรี ด้านมนุษยสัมพันธ์เป็นต้น โดยเมื่อเราสามารถหาทั้งความชอบและความถนัดได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถนำทั้งสองอย่างนี้มาประกอบกันเป็นอาชีพที่เราสามารถทำได้ในอนาคต และคาดว่าทำได้ดี ที่เราจะไม่ย่อท้อไปกับมัน พร้อมจะเรียนรู้ไปกับมัน และประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นสรุปสุดท้ายนี้คำตอบสุดท้ายของคำถามที่ถามว่าเราคือใคร เราคือผู้ที่สามารถตอบคำถามนั้นได้ดีที่สุด โดยไม่มีข้อกังขา ขอแค่เรามีเวลาเรียนรู้ไปกับมันก็พอค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนเราจากกัน พี่อิงมีคำคมเฉียบเฉียบหรือว่าบทเพลงดีๆมาให้เพื่อนๆเขาฟังไหมคะ
แน่นอนค่ะว่าเราพูดถึงเรื่องการค้นหาตัวเอง และเราอยากให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเหมือนใคร ดังนั้นพี่อิงขอมอบเพลงนี้นะคะ เพลงของ Anatomy Rabbit ชื่อเพลงว่าธรรมดาแสนพิเศษนะคะ มีเนื้อหาว่าที่จะเป็นเธออย่างนี้นั่นอยู่แล้ว ที่เป็นเธอแบบนี้นั่นอยู่แล้ว เป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องเป็นเหมือนคนอื่นนะคะ เพราะเราเป็นตัวของตัวเรา มันดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสุดยอดเลยนะคะ เรื่องราวในสัปดาห์นี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้ฟังคงได้ข้อคิดได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไปปรับใช้กันไม่มากก็น้อยนะคะ จากเรื่องราวสามารถสรุปได้ว่า เราสามารถเริ่มค้นหาตัวเองโดยเริ่มจากการค้นหาจากสิ่งที่เราชอบได้ค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาความคิดและก็ความเข้าใจค่ะ หากเราพยายามที่จะรีบร้ หรือว่าทำตามผู้อื่นอาจทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองได้ ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนตระหนักเอาไว้ค่ะว่า เรามีความแตกต่างของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แต่เราทุกคนก็มีความงดงามในแบบของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการ TED Talk DSU แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้า ผู้เข้าร่วมรายการจะเป็นใครมาในหัวข้ออะไรฝากติดตามค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ